จากการเชื่อมโยงเครือข่ายทางธุรกิจนุชฟอร์ไลฟ์ไปทั่วประเทศผ่านเครือข่ายสมาชิกที่เข้มแข็งแน่นไปด้วยความรู้ทั้งด้านผลิตภัณฑ์และความเข้าใจในการดำเนินธุรกิจรวมถึงการดูแลสมาชิกด้วยความเอาใจใส่ส่งผลให้การดำเนินงานตามนโยบายของบริษัทเจริญเติบโตไปอย่างเป็นธรรมชาติและสิ่งที่สำคัญคือผลิตภัณฑ์ของนุชฟอร์ไลฟ์ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างดี จนทำให้เกิดการซื้อซ้ำผ่านเครือข่ายสมาชิกทั่วประเทศ ด้วยประสบการณ์กว่าสองทศวรรษในธุรกิจเครือข่ายของคุณธัญพรแดงรอดที่ผ่านอุปสรรคปัญหาและเข้าใจความต้องการของผู้บริโภคอย่างแท้จริง จากห้างหุ้นส่วนจำกัดคุณนุชแอร์พอร์ตได้ก่อให้เกิดบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดในวันที่สามสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ผลิตภัณฑ์ของนุชฟอร์ไลฟ์ได้รับการวิจัยและคัดสรรเป็นอย่างดีมีการทดสอบว่าปลอดภัยได้มาตรฐานก่อนที่จะนำมาจัดจำหน่ายแก่สมาชิกเพราะเราตระหนักว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพจึงจะสามารถนำธุรกิจให้ไปสู่เป้าหมายและประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงผลิตภัณฑ์ของนุชฟอร์ไลฟ์ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพผลิตภัณฑ์ด้านความงามและผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรปลอดสารพิษ บริษัทได้มีการผลิตสื่อรายการโทรทัศน์รายการวิทยุเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการขายของสมาชิกทั่วประเทศให้เป็นที่รู้จักและได้เปิดโอกาสให้สมาชิกนุชฟอร์ไลฟ์สามารถทำสื่อโฆษณารูปแบบต่างๆได้อย่างอิสระ มีการส่งเสริมและพัฒนาสมาชิกให้สามารถถ่ายทำรายการโทรทัศน์ทั้งสินค้าสุขภาพและสินค้าเกษตรปลอดสารพิษเพื่อเผยแพร่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมทั่วประเทศและยังนำคลิปวิดีโอมาให้ชมย้อนหลังผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆอาทิเช่น YouTube Facebook เป็นต้น ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยในปัจจุบันสมาชิกสามารถติดตามข่าวสารของบริษัทได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านเว็บไซต์ นุชฟอร์ไลฟ์ ดอท คอม และ นุชฟอร์ไลฟ์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นอกจากช่องทางการรับชมรายการโทรทัศน์นุชฟอร์ไลฟ์ทางมงคล Channel แล้วบริษัทยังเพิ่มช่องทางในการรับชมรายการโทรทัศน์ย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ นุชฟอร์ไลฟ์ Channel ดอท คอม และรายการวิทยุออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เว็บไซต์ นุชฟอร์ไลฟ์เรดิโอ ดอท คอม รวมทั้งยังจัดให้มีการประชุมออนไลน์ของศูนย์สาขาต่างๆผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของบริษัทซึ่งทำให้บริษัทสามารถติดต่อสื่อสารกับองค์กรได้อย่างรวดเร็วและสะดวกมากยิ่งขึ้น สมาชิกของนุชฟอร์ไลฟ์สามารถตรวจสอบรายได้และคะแนนส่วนตัวได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านระบบตรวจสอบสายงานที่ดีที่สุดโปร่งใสที่สุดผ่านระบบเว็บไซต์ของบริษัทได้ทันที มีการมอบค่าคอมมิชชั่นเป็นรายวันซึ่งในระบบออนไลน์จะแสดงรายรับและที่มาของรายได้อย่างชัดเจนตามระบบแผนการตลาด บริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดประสบความสำเร็จและมีผลประกอบการที่เติบโตอย่างรวดเร็วในระยะเวลาที่ผ่านมามียอดจำหน่ายรวมทั้งสิ้นกว่า สองร้อย ล้านบาทมีการจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับสมาชิกทั้งประเทศมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาทและมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมากกว่า สองหมื่น รหัสในปัจจุบันและยังมีศูนย์กระจายสินค้าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศ สมาชิกมีรายได้อย่างเป็นธรรมตามแผนการตลาดที่โปร่งใสและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นุชฟอร์ไลฟ์ได้เข้าร่วมการแสดงสินค้าฮอติเอเชีย สองพันสิบสอง ณ ไบเทคบางนาเพื่อเผยแพร่ผลงานของผลิตภัณฑ์เกษตรปลอดสารพิษซึ่งเป็นผลงานวิจัยลิขสิทธิ์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์ที่มีคุณภาพระดับโลกไปยังเวทีการค้าในระดับเอเชียซึ่งได้รับการตอบรับประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีมีผู้สนใจสมัครสมาชิกถึง สี่ร้อย รหัสในเวลาเพียง สาม วันมีการติดตามผลและเกิดยอดธุรกิจเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากหลังจากร่วมกิจกรรมการร่วมกิจกรรมทางสังคมของนุชฟอร์ไลฟ์ในช่วงที่ผ่านมาอาทิเช่นการมอบผลิตภัณฑ์การเกษตรปลอดสารพิษแก่โครงการหลวงหลายโครงการเพื่อพัฒนาพืชในโครงการได้แก่โครงการหลวงห้วยลึกอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ โครงการหลวงแม่สาใหม่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่และสถานีเกษตรหลวงปางดะอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งได้รับผลตอบรับในคุณภาพของผลิตภัณฑ์เป็นอย่างดีว่าปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านมาตรฐานโครงการหลวง มีการร่วมสร้างอาชีพแก่ประชาชนในสามจังหวัดชายแดนใต้โดยการศึกษาดูงานส่งเสริมอาชีพและนำผลิตภัณฑ์จากโครงการพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจังหวัดปัตตานีมาจำหน่ายให้แก่สมาชิกได้แก่ผลิตภัณฑ์ข้าวสังหยดมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารที่ประจำอยู่ที่ชายแดนอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ร่วมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม มอบผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรปลอดสารพิษแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเพื่อนำไปช่วยเหลือเกษตรกรชาวเขาเผ่าม้งที่ภูขัดหมู่บ้านน้ำแจ้งพัฒนาอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ในยุคการค้าเสรีในปัจจุบันได้มีการก่อตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community หรือ เอ อี ซี ซึ่งจะทำให้การค้าระหว่างประเทศสมาชิกทั้ง สิบ ประเทศไร้พรมแดนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ บริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดจึงได้เตรียมความพร้อมด้านต่างๆ การศึกษาความต้องการของแต่ละประเทศ เพื่อเปิดช่องทางให้สมาชิกสามารถขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นในระหว่างประเทศได้ในอนาคต และวันนี้นุชฟอร์ไลฟ์คือสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมายให้มีรายได้มากขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และช่วยลดต้นทุนให้แก่เกษตรกรทั่วประเทศ สมาชิกของนุชฟอร์ไลฟ์มีทัศนคติในการดำเนินธุรกิจไปในทิศทางเดียวกัน เราพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การเจริญเติบโตอย่างมั่นคง ก้าวไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และเติบโตไปพร้อมๆกับเรา บริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด